ให้โชคหรือกินจิตวิญญาณ รูปปั้นก็ต้องกินอาหาร กินอาหารทั้งจิตนะคะ เทวดาก็จะกินเป็นแบบบุญ ที่เราทำบุญแล้วกรวดน้ำแผ่เมตตา สวดมนต์นั่งสมาธิ รูปปั้นเทวดาหน้าเทวดาก็จะรับบุญส่วนนี้นะคะ แต่รูปปั้นที่เป็นเปรตมารอสุรกายนะคะ จะทำให้เราอ่อนแรงอ่อนกำลังกล้ามเนื้ออ่อนแรง อาจจะเจ็บป่วยถึงพิการนะคะ แล้วถ้าบ้านใครที่มีเด็กรู้สึกว่าไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ เราอาจจะอยู่ใกล้พลังงานรูปปั้นที่เป็นพลังงานดูดจิตวิญญาณ กินจิตวิญญาณ หรือใครที่มีลูกมีหลานแล้วชอบร้องกลางดึกหรือร้องตอนกลางวันนะคะ ร้องบ่อยมาก อันนี้จะมีพลังงานของจิตวิญญาณเปรตมารอสุรกายนะคะ จะคอยเรียกคอยสะกิดดูดกินนะคะจิตวิญญาณนะคะ เด็กก็จะอ่อนเพลีย ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่มีร่างกายโตแล้ว ก็จะมีอาการง่วงง่วงตลอด ง่วงเหงาหอนอน ไปที่ไหนที่มีเทวดาปกปักรักษาจะกลับมาอิ่มสดใสเบิกบานร่าเริงนะคะ แล้วก็ไปที่ใดที่มีพวกจิตเปรตมารอสุรกายแฝงอยู่ตามรูปปั้นนะคะ จะทำให้อ่อนแรงอ่อนกำลังสังเกตนะคะ ลูกเราครอบครัวเรานะคะ ลูกเราเคยยิ้มสดใสร่าเริงออกมาเล่น ตั้งแต่มีรูปปั้นนี้เข้ามาที่บ้าน หรือว่าอยู่ใกล้ๆบ้านหรือบ้านเพื่อนเขาเข้ามา เราก็สังเกตดูว่าลูกเราร่าเริงไหมลูกเราสดใสไหมนะคะ ลูกเราเจ็บป่วยไหมอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงไหมคนในครอบครัวไม่จำเป็นต้องเป็นลูกเรานะคะ ตัวเราครอบครัวเราพ่อแม่เรามีอารมณ์เปลี่ยนแปลงไหมแล้วเพื่อนบ้านล่ะ อยู่กับเราแล้วเขาดีกับเราขนาดไหนนะคะ อันนี้เราก็ต้องดูเพราะว่ามันเป็นเขาก็ต้องกินนะคะเพราะเขาเป็นพวกจิตของมารอสุรกายของเปรตเราต้องเลือกนะคะ ถามว่าประเทศไทยอ่ะที่มีคนป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงพิการที่คนเป็นแน่นอยู่ในโรงพยาบาลรัฐน่ะไปดูได้นะคะ อันเนี้ยโรคที่คุณหมอรักษาแล้วหาไม่เจอต้องกินยาตลอดชีวิตนะคะมาจากอาหารเร่งสี เร่งสารเคมีในเนื้อสัตว์นะคะ หมูเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลาแล้วแต่ แล้วก็มีผักที่มีสารเคมีตกค้างนะคะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะ สารเคมีปนเปื้อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ฮิตกันน่าดูเลยรูปปั้น ประเทศไทยมีรูปปั้นพญานาค รูปปั้นยักษ์ รูปปั้นเทพ เรารู้ได้ไหมว่าเทพองค์ไหนสังเกตนะคะ รูปปั้นที่มีพลังงานดีๆเขาก็จะมีแววตาที่มีเมตตา แต่รูปปั้นที่ไหนมีพลังงานตาปนๆดุๆนะคะ อันนั้นนะคะ เป็นรูปปั้นของจิตวิญญาณที่พร้อมที่จะดูดจิตวิญญาณพวกเรา สังเกตนะคะ จะมีครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวไปไหว้ที่นู่นที่นี่ แล้วก็ไปเจอพลังงานที่มีพลังอำนาจมาก ก็เกือบตายนะคะ หลายคน แต่บางคนนะคะ รอด บางคนก็เพลีย นั่นคือพลังงานเขาเล็กน้อย พลังงานเขาเล็กน้อยเราก็จะเหนื่อยจะเมื่อยจะเพลีย ถ้าพลังงานเขาเยอะ เราจะหมดแรงอ่อนแรง แล้วคนที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงตอนนี้มีเท่าไหร่ เด็กมีคนที่ป่วยด้วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเพลีย เมื่อยปวดเนื้อปวดตัวเท่าไหร่ และตอนกลางคืนนอนหลับไหมสะดุ้งไหม ถ้าคนโตเนี่ยจะนอนไม่ค่อยหลับ ตอนกลางคืนเขาก็จะมาดูดจิตวิญญาณเหมือนจะหายใจไม่ออกเหมือนจะจมน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเด็กก็จะร้องนะคะ กลางคืนสังเกตให้ดีนะคะ โดยเฉพาะวันโกนกับวันพระนะ วันโกนกับวันพระนี่เขามีมานานแล้วโบราณกาลสอน แต่ตอนนี้มันมีรูปปั้นพวกนี้ขึ้นมาเยอะ หนูไม่ได้ว่าใครแต่หนูเป็นห่วง บ้านบางบ้านลูกสดใสร่าเริงทุกวันนี้ลูกก้มหน้าก้มตานะ ยิ้มไม่ออกก็มีนะ ก็อยากจะให้ดูแลกันหน่อยนะคะ มันจะคุ้มกันไหมนะ ก็อยากให้ผู้มีจิตสัมผัสได้หลาย ๆ ท่านช่วยกันสแกนให้หน่อยนะคะว่า แต่ละที่แต่ละจุดเนี่ยมันมีรูปปั้นของใครอยู่บ้างนะคะ ก็ เราอาจไปขอโชคเขาเราอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แต่เขาจะดูดพลังงานเราจิตวิญญาณเราเราจะเหนื่อยเราจะเมื่อยเราจะเพลียไหม สังเกตแค่นี้นะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ คิดได้คิดไวนะคะ ได้กำไรชีวิตคิดให้ดีคิดให้ถูกนะคะ อย่าคิดผิด จะได้ไม่หลงทางแล้วก็ ขอให้ปลอดภัย สุขกายสุขใจสบายกายสบายใจ นอนหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข ขอให้ปลอดภัยได้เงินหมื่นตื่นได้เงินล้านเนาะ ท่านได้แล้วขอให้เราได้ด้วย โชคดี สวัสดีค่ะ